สวัสดีท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุ้ยครัวครับในวันนี้พามาดูต้นโสมไทยนะครับผม เป็นผักต้นโสมนะครับต้นโสมไทย เนี่ยครับเป็น ผักที่เอาไปผัดเอาไปลวกจิ้มน้ำพริก เอาไปผัดน้ำมันหอยนะครับผมแกงจืดนะครับ เหมือนลักษณะคนที่เคยกินผักปังเนี่ยครับผักตัวนี้จะเหมือนกันนะครับผมเนี่ยครับนิ่มๆข้างในครับผมเป็นเยื่อ เป็นเมือกนะครับผมเนี่ยครับดอกเขาสวยงามนะครับผมดอกสีม่วง ดอกบานเย็นนะครับสีบานเย็นสดใส เนี่ยผมปลูกไว้ริมรั้วนะครับผมพอได้กินนะครับสองกอ ตัดแล้วก็แตกชำตัดมาชำมาชำแตกนะครับสวยงามครับเนี่ยดูดอกเขาครับสีสันสดใส เนี่ยครับเมนูยอดนิยมผมก็นำมา ผัดน้ำมันหอยนะครับผม ก็ใส่กระเทียมใส่พริกแค่นั้นนะครับผมแล้วปรุงรสด้วยน้ำมันหอยนะครับเนี่ยครับ เป็นผักที่ทานอร่อยครับมันมีรสชาติในตัวนะครับผมเนี่ยครับ แกงเลียงก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเนี่ยเคยกิน ผักปังยังไงอย่างนั้นเลยครับรสชาติคล้ายผักปังแต่มันจะมีรสชาติมากกว่าเนี่ยครับ เป็นเนื้อเยื่อเป็นไฟเบอร์นะครับผม เนี่ยครับทานลงไป หลายท่านอาจจะเห็นนะไม่รู้ว่าเนี่ยครับคือต้นโสมไทยนะครับผมเนี่ยครับ ประโยชน์ก็คือเนี่ยครับ อย่างดีเลยครับผมยาระบาย เนี่ยครับ เห็นกันก็อ๋อนี่แหละต้นโสมไทยนะครับผม โอเคเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับครับผม